ครับ ก็ขอสวัสดีครับพี่น้องช่องชาปัญญาฟาร์มทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ ชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าสิมาตัดหญ้าหวายนะครับเพราะว่าหญ้าหวาย เดินที่ ผ่านสายตาไปเมื่อกี้นะครับกำลังงามเลยครับเง่าเพียงศอกไปครับกำลังงามเลย แต่บัดพ่อมาแล้วครับปรากฏว่า หายไปแล้วครับ <laughs> หญ้าหวายหายไปแล้วครับก็ บ่เป็นหยังดอกครับก็ จักสิเว้าความใดเนาะครับ ก็บ่รู้ว่าผู้ใดมาลักตัดหญ้าหวายงามๆเฮาไปนะครับ ก็สิเป็นไทยพี่น้องเฮานี่แหละติครับทั้งๆที่เฮาก็เฮ็ดรั้วรอบขอบชิดนะครับ แต่ก็ถือว่า แบ่งกันไปแล้วครับเพิ่นน่าสิบ่มีหญ้าให้งัวนะครับเพิ่นก็อาจจะบ่รู้ว่าเพิ่นสิเข้าป้องใดนะครับมา มาตัดไปนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับใดๆเพราะว่าเดี๋ยว มื้ออื่นมื้อฮื้อ เพราะว่าคุยกับรถไถแล้วก็ว่าสิเอารถไถมาเกตหน้าดินฟังทั้งรางออกนะครับเฮาสิปลูกแพงโกลาให้มันเต็มพื้นที่ทั้งเบิดนะครับ เพราะว่าเป้าประสงค์ก็ สิเฮ็ดให้พื้นที่ ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ประมาณเทิงเบิด ที่ด้านบนที่บ่ได้ใช้เฮ็ดนานะครับเทิงเบิดก็อยู่ประมาณ สิบสองไร่ครับประมาณสิบสองไร่ก็สิ ปลูกแพงโกลาให้มันเต็มทั้งเบิดนะครับ ปลูกเต็มเบิดแล้วแล้วก็ สิปันพี่น้องแหละครับสิปันพี่น้องผู้ใดบ่มี บ่มี หญ้าให้งัวก็เอาขี้งัวมาแลกครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันไปก่อนเลยครับหญ้าหวายนี่ครับหญ้าหวายนี่ก็แบ่งปันไปก่อนเลยครับ เพิ่นก็อาจสิได้เบิ่ง YouTube แล้วเนาะครับก็เคยว่าสิเฮ็ดป่าหญ้าให้ชุมชน เพิ่นก็เลยมา ซิมหญ้าหวายก่อนนะครับก็บ่เป็นหยังครับ บ่ทันได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับป่าหญ้าชุมชนครับแต่ก็มีคนมาใช้บริการก่อนแล้วนะครับก็ถือเราเป็นผู้ให้บริการก็ถือว่า อ่าเป็นให้เป็น ผู้ให้บริการที่ดีนะครับก็สิบ่จมครับก็สิบ่จมแต่แห่งร้านบ่ทันเปิดนะครับแต่แห่ง <laughs> มี ได้เสิร์ฟออเดอร์แล้วครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับมื้อนี้ก็ อืมถือว่า ให้อภัยกันครับ ใจเย็นครับ <laughs> ครับเดี๋ยวตัดหญ้าไว้หมู่ที่เหลือไปให้งัวนะครับมื้อนี้ครับ เอาเสาอะไรมาไว้ตรงนี้ เฮ้ย แดงน้อย ว่าอย่างไร ครับก็ ขอต้อนรับหมอตั้มนะครับ ว่าส่งสีบ่สำบายครับ ตัวแม่มันสิออกลูกนะครับ ก็เลยต้องเอิ้นใช้บริการหมอตั้มนะครับ แต่กัน คือกันกับอันหมู่แกงใส่ไฟฟ้าแหละครับ พ่อหมอก็ซื้อรถครับ ตัวนี้
แม่ใดเนี่ยแม่โบดนี่
แม่น แต่แห่งถามว่า มัน มันจะซึมอ่ะ มันจะซึมอ่ะตั้ม แต่แห่งว่าซึมกะ กะ
กลางก็ยังบ่
ฮะ
กลางก็ยังบ่
อืม แต่มันมันก็มันซึมซึมแบบ
ได้จักเดือน
เดือน หายก็มูตัวนี้
งัวโบดเอาใจยากจักหน่อยจ้ะ
เออ หายครับ เดี๋ยวหมูหนึ่งอันม้วนปึกปึกกันบ่ได้กินหยาน้ำหมูเด่น
อ๋อ ซากันสิไรค่าค่านั่นซาตากัน
หมูนั่น บัวหมูกันแหย่หมูนี่บ่ได้
งัว
ต้องได้เอาแยกให้พิเศษ
พิเศษต่างหาก
แม่น แหย่หมูนี่บ่ได้
คือกันแล้วอยู่หั่นก็มีคือกันนั่นแหละ
แล้วมันอยู่ในกรอบ ครับกะ ขอบคุณคุณหมอตั้มเนาะครับว่างัวมันซึมซึมเนี่ย
ครับ
กับผู้มันใกล้สิออกลูกนะครับ ผู้
ก็เป็นห่วงเป็นห่วง
ผู้ ก็เป็นห่วงครับก็เพื่อเพื่อนี่เนาะครับเฮาอยู่กับมันเฮาก็เห็นเห็นพิษพิษพิษสังเกตละหมอตั้มจะค่อยได้โทรหา
อืม
แต่หมอก็เช็คแล้วนะครับ
ก็เช็คระบบประสาทสัมผัสซ้ายขวาแล้วก็ปกติดีนะครับ ดังก็บ่ได้แห้งบ่ได้นั่นนะใบหูก็อยู่ระบบปกติดีก็กินดีอยู่นะครับก็กินหญ้าดีอยู่แต่ว่าเขาสิกินหน่อยจักหน่อย
ครับ อืมครับ
เมื่อท้องแก่ก็จะกินหน่อยจักหน่อยก็จะยืนพักยืนเซาแหน่
ครับ ครับ
อืมอันแก่เป็นธรรมดา
ครับ เพราะเพราะว่า อย่างแม่นี่เนี่ย มันมันมันก็บ่ผิดสังเกตแต่เทื่อนะครับ
อืม อืมอืม
แต่ว่าแม่นี่อยู่ดีๆมา ยืนคือจังคนสิหลับนี่เว้ย
<laughs>
ก็เลยว่าเอ้า
เออ
ก็คือจังนอนเต็มอิ่มอยู่ก็เลย
เขาเขาก็จะกินหน่อยๆเขาจะกินหน่อย
เอาครับ ครับก็เลยต้อง ขอคุณหมอมาเบิ่งให้นะครับ ครับนี่แหละครับพี่น้อง
เพื่อความเพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจเนาะครับบองสันนอนบ่หลับเลยครับ ว่ามันก็เป็นมูลค่าเนาะครับคัน
แม่นแม่น
แม่นอีหยังกะ อ่าอย่าให้ว่าโอ้ยใครซาโทรหาหมอใครซาโทรหาหมอก่อนซะนะครับบ่อยากให้มันมาเกิดนี่ที่หลังเนาะครับเฮาโทรหาหมอก่อนเลยดีกว่านะครับ จังไดกะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ต้องขอลาทุกท่านไปพร้อมน้ำน้ำกันกับหมอตั้มนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหมอตั้มนะครับที่มา
ครับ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 สวัสดี
อุตส่าห์มา เบิ่งหัวให้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำได้ด้วยครับมื้อนี้ ชาวยาฟาร์มสวัสดีครับ
เดี๋ยวมีปองมีแปลงให้เดินมันก็บ่ค่อยโซมนะ
เนี่ย
แต่ยังว่าปีหน้าในหลังบุญเนี่ยผมก็สิลอกคลองมันเป็นคลองเดียวทั้งที่ดินมา
อ่า
ผม แต่จะปรับให้มันเป็น เพื่อจะ